24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits ในวันนี้ วิชาท่อแป๊บถือกำเนิดไปดูกันเลย ก็เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยละกัน ก็อยู่กับน้องเบคอนอีกเหมือนเดิม น้องเบคอนคือคนที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่น้องเบคอนเนี่ยจะทำการเดินทางไปเกาะต่อไป น้องเบคอนมันก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาดูพระอาทิตย์กำลังทำการขึ้นกันเลยดีกว่า โอ้โห พระอาทิตย์กำลังทำการขึ้นเนี่ย มันก็สวยใช้ได้ แต่ว่านะ มันก็คงจะสวยไม่สู้เท่ากับเธออยู่ดี เฮ้ย และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาดูท่อแป๊บของซาโบกันเลยดีกว่าว่าท่อแป๊บของซาโบเนี่ยมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าท่อแป๊บของซาโบเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ 100,000 แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยตังผมมันจะมีไม่ครบ แต่ถ้าตังผมครบเมื่อไหร่แล้วก็ไว้เจอกันเลย ท่อแป๊บของซาโบตัดมาในตอนนี้เลยละกันผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปฟาร์มต่อดีกว่า ผมอยากจะทำการเก็บตังค์และก็ทำการเดินทางมาซื้อท่อแป๊บของซาโบแต่ว่าดูเหมือนว่าเกาะต่อไปของผมนะทุกคน นั่นก็คือเกาะมารินฟอร์ดนั่นเอง ไว้เจอกันเลยจะพวกเกาะมารินฟอร์ดเส้นทางสู่การเป็นนักดาบเนี่ยที่ว่ายากแหละแต่เส้นทางสู่การเป็นแฟนของเธอเนี่ยมันยากมากกว่าซะอีก และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้วิชา3ดาบของผมเนี่ยทำการเดินทางมาต่อสู้กับเจ้าพวกวิชา2ดาบพวกนี้มาเลยเจ้าพวกทหารเรือวิชา2ดาบพวกแกเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลย มันก็เล่นซะผมตายอีกแล้ววะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ มันก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาแก้แค้นกับเจ้าพวกทหารเรือวิชา2ดาบพวกนี้กันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าพวกทหารเรือวิชา2ดาบพวกนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะทำไมวิชาดาบของพวกมันเนี่ยแรงได้ใจจริงๆ หลังจากที่ผมเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบทหารเรือแบบนี้ไปเรื่อยๆ และในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถชนะเจ้าพวกนักดาบทหารเรือพวกนี้เนี่ยได้สักที แต่กว่าจะชนะเนี่ยก็ใช้เวลาไปนานพอสมควร โอ้โห ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ไม่ธรรมดา โอ้โอยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โอยไม่ธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวมันใช่เวลาร้องเพลงปะเนี่ย และก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill X ของวิชา3ดาบ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมท่า pose มันเท่จังวะทุกคนดูดิ โอ้โห ท่า pose โคตรเท่ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า skill เนี่ยมันจะเท่แค่ไหนกันเชียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูดิ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆวะทุกคน อย่างเท่เลย โคตรเท่ หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้และไปย้ายที่ฟาร์มกันเลยดีกว่า แต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ทำการเจอกับไอ้บอส3ดาบ ผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการใช้วิชา3ดาบของผมทำการเข้าไปต่อสู้กับไอ้บอส3ดาบมาเลย วิชา3ดาบปะทะวิชา3ดาบ มาดูกันเลยว่าวิชา3ดาบของใครเนี่ยมันจะเจ๋งกว่ากัน และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้วิชา3ดาบของผมทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 จนในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าไอ้บอส3ดาบเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการปิดฉากไอ้บอส3ดาบไปเลย ลาก่อนนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าและก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการเก็บตังค์ครบเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าและการทำการเดินทางไปซื้อท่อแป๊บของซาโบกันเลยดีกว่าไว้เจอกันเลยท่อแป๊บของซาโบแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการเดินทางไปเกาะต่อไปและก็ทันใดนั้นผมก็ได้ทำการเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะมาตอนไหนวะเนี่ยเล่นเอาซะตกใจหมดเลยผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้วิชาสามดาบของผมเนี่ยทำการเข้าไปต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้แต่ว่าโอ้โห ดูเหมือนว่าชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยเขาจะเลเวลตันเฮ้ยมันก็โหดเกินใครมันจะไปสู้ได้ปะทุกคนเลเวลตันเนี่ยนะในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่อแป๊บของซาโบจ่ายไปเลยราคาอยู่ที่ 100,000 เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะทุกคนว่า skill Z ของท่อแป๊บของซาโบเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนแต่ว่าโอ้โห มันก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันมาเลยมาลองเอาท่อแป๊บเนี่ยทำการต่อสู้กับบอสสามดาบดูดีกว่าว่าท่อแป๊บเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนแต่ว่าเอาตรงๆนะทุกคนทีแรกเนี่ยผมคิดว่าท่อแป๊บมันจะโหดแต่ที่ไหนได้ระยะของท่อแป๊บเนี่ยมันโคตรใกล้เลยทุกคนกว่าจะตีโดนแต่ละทีเนี่ยมันต้องใช้ระยะที่โคตรจะใกล้เลยก็ว่าได้เล่นเอาซะผมตายหลายรอบเหมือนกันนะทุกคนตายแล้วก็ตายอีกตายแล้วก็ตายอีกโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะราคาโคตรแพงแต่ท่อแป๊บเนี่ยมันเป็นแค่ท่อแป๊บโง่ๆจริงๆนะทุกคนโอ้โหไม่นะวิชาสามดาบของผมเนี่ยมันยังโหดกว่านี้ซะอีกและก็ผ่านไปประมาณ10 ปีและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถชนะบอสสามดาบได้สักทีโอ้โหแต่กว่าจะชนะได้เนี่ยก็ใช้เวลาไปโคตรนานไม่น่าเลยว่ะทุกคนไม่น่าไปซื้อท่อแป๊บนี่เลยอ่ะโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่าอย่างกากเลยแหละทุกคนวิชาสามดาบของผมเนี่ยมันยังจะดีกว่านี้ซะอีกเสียตังค์ฟรีๆอีกแล้วไหมเนี่ยผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาวิชาท่อแป๊บของผมเนี่ยทำการลองมาฟาร์มดูแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนวิชาท่อแป๊บเนี่ยมันฟาร์มโคตรจะยากเลยก็ว่าได้ฟาร์มยากจริงๆนะทุกคนเพราะว่าระยะเนี่ยมันโคตรจะใกล้เลยทุกคนกว่าจะฟาร์มได้แต่ละทีผมว่าก็ใช้เวลาไปนานพอสมควรและก็บอกได้คำเดียวเลยว่าฟาร์มอย่างยากอะทุกคนเฮ้ยไม่น่าซื้อมาเลยท่อแป๊บโง่ๆเนี่ยราคาก็โคตรแพงฟาร์มก็โคตรจะยากโอ้โหไม่น่าซื้อมาเลยท่อแป๊บโง่ๆเนี่ยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ท่อแป๊บเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเนี่ยนั่นแหละว่ามันฟาร์มยากจริงกว่าจะฟาร์มได้แต่ละทีเนี่ยผมก็ใช้เวลาไปโคตรนานแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อผมซื้อมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องทำการใช้ท่อแป๊บเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆสู้ๆนะอาดัมเฮ้ยไม่ใช่นี่มันน้องเบคอนตั้งหากกว่าจะฟาร์มเสร็จแต่ละทีผมก็ใช้เวลาไปโคตรจะนานเลยก็ว่าได้โอ้โหทำไมมันทรมานแบบนี้วะทุกคนการฟาร์มแบบนี้เนี่ยการฟาร์มที่โคตรจะลำบากเลยก็ว่าได้และก็ในที่สุดในตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill X ของท่อแป๊บโง่ๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่ามันจะเป็นท่าทุบพื้นยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนได้มาสักที skill X ท่อแป๊บโง่ๆเนี่ยนะและก็ทันใดนั้นเองก็มีชายแปลกหน้าหลายคนทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสสามดาบผมก็ไม่รอช้าและการทำการเดินทางเข้าไปต่อสู้กับบอสสามดาบด้วยหน่อยแล้วกันมาเลยเจ้าบอสสามดาบและในตอนนี้เนี่ยไอ้บอสสามดาบเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการปิดฉากไอ้บอสสามดาบไปเลย ลาก่อนนะไอ้บอสสามดาบ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะดันได้ผ้าคลุมมาเฉย เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ได้ผ้าคลุมเฉย โอ้โห ผ้าคลุมอย่างเท่ทุกคน แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็อยากจะลองทำการสุ่มผลปีศาจดูบ้างนะทุกคนว่ารหัสนี้เนี่ยมันจะได้ผลปีศาจที่มันดีๆหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเจอสูตรสูตรหนึ่งเขาบอกว่าผมมีสูตรสุ่มผลมาครับ ข้อที่ 1 เดินไปหาคนสุ่มแบบโง่ๆ และก็ข้อที่ 2 สุ่ม และก็ข้อที่ 3 ได้ผลเกลือ เอาเดี๋ยวนะ และจะสุ่มทำไมวะเนี่ย ได้ผลเกลือ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ว่ามันจะได้ผลเกลืออย่างที่เขาว่าจริง ๆ หรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้มา โอ้โห ผมดันได้ผลสปริงเฉย เฮ้ย สูตรนี้เนี่ย มันดันได้ผลเกลือจริงๆว่ะทุกคน เอามาทำไมวะเนี่ย โคตรเกลือเลย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ